ลูกหลานทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายวันนี้ได้มีโอกาสมาพกบกับมันดาท่านทั้งหลายว่าละหนึ่งก็คงม,มาในเรื่องราวของมโห,โหสถบัณฑิตเป็นอันวาดในวันก่อนมาจบลงในฐานะที่มโหสถบัณฑิต วางแผนซ้อนกลท่านเกวัตในเรื่องของธรรมยุทธ์สำหรับวันนี้ก็จะขอต่อไปเลยหวังว่าท่านหลายยังคงจำเรื่องได้เป็นอันว่าพระเจ้าจนานีพมทั์และพระราชาทั้งร้อยเอ็ดพระนครร้อยเอ็ดองนะได้ทอดเป็นเนตรทิ้งไกวัด น้อมกายลงกราบแทบเท้ามโมโหสถก็ทรงแน่พระไทยว่าเกวัดไว้โมโหสถจึงเป็นการแพ้ทรงกลัวว่ามโมโหสถจะไม่ไว้ชีวิตหมายความหมายความว่าเมื่อแพ้แล้วนี่มโหสถอาจจะฆ่าพระองค์เสียคนใด ต่างองค์ต่างก็ขึ้นมาเทียมหนีไปเมืองปัญจารณนครเปิดเลยเห็นไหมเอาแค่นั้นในเห็นท่าสู้กันไม่ได้คนหนีสำหรับกองทัพที่มาด้วยเห็นพระราชาหนีก็วิ่งกระจายก,ายกันไปสมัยก่อนในกำลังใจมันอยู่ที่ผนํนถึงแม้ว่าเวลานี้ก็แม่งกันประเทศไทยเรา เชนว่าในสมัยที่พระนเรศวรมหาราชทรงกู้ชาติก็ใช้กําลังเข้านานทัพใหญ่คือพระนเรศวรมหาราชกับท่านเอกาทศรสสององค์ในกันเป็นผู้มีกําลังใจเข้มแข็งนํากองทัพเข้าตีด้วยพระององค์เองคนไทยทุกคนจึงไม่กลัวตาย แล้วก็มาสมัยที่พระเจ้าตักสินมหาราชทรงโคชายก็เช่นเดียวกันก็มีพระเจ้าตากสินมหาราชสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกสมเด็จกรมพระจวังบวรทั้งสามพระองค์นี้เป็นผู้นำไทยคนไทยแล้วนี่รูปหลานที่รักถ้าหัวหน้าไม่ขี้ขลาด แสดงความเก่งกล้าแสดงความสามารถให้ปรากฏเป็นว่าหนหนน้าบอกเอาเป็นไงก็เป็นกันมาไฟกันตายเป็นตายคำว่าตายเป็นเรื่องเล็กมันมีความสำคัญว่าเราเกิดมาเราก็ต้องตายถ้าเราจะตายก็ต้องตายแบบนักสู้ไม่ใช่ไปยอมงอกกับเขาเพียงเท่านี้และลูกหลานที่รัก คนไทยทั้งชาติที่มีความหวังดีตัวชาติคือคนที่ไม่ได้ขายชาติและไม่มุ่งทำลายชาติเขาจะพร้อมเพียงกันทันทีตัวอย่างสมัยที่เรารบกอินโดจีนสมัยก่อนสองครามโลกครั้งที่สองแมงกำลังอาวุธของเราก็สู้เขาไม่ได้เป็นอันว่าอาวุธทุกอย่างเราสู้เขาไม่ได้หมด และแม้แต่แผนที่การเดินทัพของเราก็ไม่พร้อมแต่ถ้าว่าสมัยนั้นคนดีข้องเรามีอยู่คือท่านจอมพลแปลกแพืจอมพลหลวงพิบูลสงครามแล้วก็มีพันเอกพิเศษก็หมายความตั้งบนพระเอกเฉยๆหลวงวิจิตวาทการแล้วก็มีหลายท่านช่วยกันให้กำลังใจกับประชาชนคนไทยทั้งชาติ ตอนนั้นทั้งเด็กท่านผู้ใหญ่ทั้งคนแก่พร้อมรบด้วยกันหมดทั้งแนวหน้าและแนวหลังพร้อมกันที่จะเพิ่งทำฉะนั้นกําลังข้าศึกที่มีอาวุธดีกว่าแล็มีแผนที่การเดินทัพดีกว่าเขาเป็นเมืองมากในการรบเราจึงได้รบชนะเรามีได้รกไม่มีไม่มีถอย นี่กำลังใจมันอยู่ที่หัวหน้าแต่ว่าการที่กองทัพประเทศไทยเราต้องเสียแก่ค่าศึกตั้งสองสองครั้งคือสมัยกรุงศรีอยุธยานโน้นก็เป็นเพราะคนไทยขายชาติไอคนภายในที่ถือว่าเป็นคนมีปัญญาเป็นคนดีจะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างโน้น เขาทํามาอย่างนี้ก็ไม่ดี้อาเป็นอย่างนั้นก็ทําอย่างนั้นก็ไม่ดีต้องเป็นอย่างโน้น,น,น,ตน,น,นแต่ว่าไอ้ถึงเวลาตัวเองทํารสชาติบ้านเมืองชิบหายหมดไอ้คนคิดคดตรยศแบบนี้ที่มันยังอยู่ในประเทศเมื่อไรองค์ประทันของประเทศไทยจะหาความสุขไม่ได้เชนั้นมาสมัยหนึ่งเขาต้องจาัดก,การประหารกันวิธีประหารเนี่ยเขาไม่ได้ประหารในที่รับรบ อย่างไปยิงกันในบางขวางในโรงพ่อหลวงปู่ให้ยิงสักสิบล้านคนไม่มีใครเข็ดสมัยก่อนก่อนนี้เขาจะยิงเขาตระเวนบกเจ็ดวันตระเวนน้ำเจ็ดวันประกาศความเกิดกล้องให้ประชาชนทราบแล้คนไปดูกันละการตัดคอตัดกลางตัวชุมชนให้คนเห็นเมื่อเกิดความบาดเสียวอย่างสมัยจอมพลสฤษดิ์ท่านก็ยิงคนไม่กี่คน แต่ใครทําความผิดที่ไหนยิงที่นั่นความหวาดเสียไม่เกิดขึ้นเขาก็เขยขยาดแต่มารุ่นหลังนี่ไปฆ่ากันในบางขวางเนี่ยหงปู่บอกให้ฆ่าศีรษาสิบล้านคนไอ้เรื่องร้ายต่างๆไม่ลดตัวถ้าหากว่าจะยิงกันจริงๆแล้วก็ทําผิดที่ไหนยิงที่นั่นนั่นแหละมันถึงจะเหมาะ นี่การเป็นพระมาด้ยุให้เขายิงนี่หมายความว่าถ้าเขาจะยิงกันนะที่หาว่าเป็นพระยุให้ยิงนั้นไม่ใช่เรื่องเขาจะต้องฆ่ากันจริงๆแล้วเราจะได้ฆ่าคนไทยน้อยไม่งั้นคนไทยของเราอเจะตายไปมากแต่ลูกหลานก็ยังดูเวลานี้มีใครบ้างที่าทัานการปกครอง ไอ้เรื่องวิธีการปกครองหนังสือที่เขียนนั้นไม่สําคัญรัฐธรรมนูญจะเขียนยังไงนโยบายรัฐบาลจะเขียนวอย่างไงกฎหมายจะเขียนอย่างไาาาง,ไ,ไ,มงไ,ไม่สําคัญมันสําคัญที่คนถ้าคนดีเสอย่างเดียวทุกอย่างมันก็ดีหมดรัฐธรรมนูญเขียนดีกฎหมายเขียนดี นโยบายรัฐบาลเขียนดีแต่ว่าคนประพฤติปฏิบัติไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญไม่ปฏิบัติตามนโยบายไม่ปฏิบัติตามกฎหมายบบกคนอื่นจงอย่าโกงนะฉันโกงได้แต่ผู้เดียวนี่ที่อย่างนี้ที่จะไปให้เขียนยังไงไงมันก็ดีไม่ได้มันอยู่ที่มีความสําคัญบบกผู้บริหารประเทศจะผู้รับราชการ เป็นคนเสียสละหรือว่าเป็นคนมักได้เราก็มาคุยกันต่อไปว่าทหารก็มโมโหสดต่างก็ส่งเสียงโห่ร้องว่าชาวบัญจาระนครหนีไปแล้วดีใจชายโยกใหญ่มโมโหสดเห็นอันนั้นก็สั่งให้กลับเข้าสู่พระนครโดยไม่ได้ให้ทหารติดตามกองทัพข้าวเจ้าจุนนีไป อันนี้เป็นอุบายซ้อนคนของมโหสถฟังให้ดีนะลูกหลานนะฟังเรื่องของมโหสถแล้วก็จำจำเอาไว้คิดจะได้มีปัญญาอย่างมโหสดจะบอกว่านั่นมันเรื่องล้าสมัยนานมาแล้วเราก็มาดัดแปลงแก้ไขได้สมัยก่อนเราใช่ลอ้อเราใช่เลื่อนเราใช้เกวียนเวลานี้เขาใช้รถเราก็มาใช้รถได้ ไอความคิดความอ่านมันไม่ต่างกันมันอยู่ที่ปัญญาสมัยหนึ่งใช่รถมาสมัยนี้ใช้ล้อถ้าเราเรียนขอโทษมาสมัยก่อนใช้เกวียนเวลานี้ใช้รถเมื่อมันถึงเวลาสมัยใช้รถเราก็ใช้รถเอาปัญญาในการใช้เกวียนมาใช้ได้แล้วก็เรื่องนี้จะอธิบายจะยุ่ง เป็นนั้นว่ากองทัพพระเจ้าจุลนีหนีไปได้ประมาณสามโยดโยดหนึ่งสี่ร้อยเซนทันเกวัดควบม้าไปทันกองทัพเช็ดเลือดที่หน้าผากที่มอสโหสดจับกระแทกลงวาพื้นจนหมดแล้วจีงนี้กล่าบทูลว่าท่านทั้งหลายเราไม่ได้ไหวมโหสดเราถูกมอสโหสดเอาแก้วมัน,นีลวงเรา ทำทีว่าเหมือนจะให้เราแต่ก็ทำแก้วมณีตกลงฉะนั้นเราจึงได้ก้มลงไปเก็บแก้วมณีแต่แก้วมณีก็ได้หายไปเสียแล้วเราจรึงก้มหาเฉยเฉอยู่เราไม่ได้ไหวหมอสดท่านหลายอย่าเชื่อคนอื่นจงเชื่อข้าพเจ้าขอให้พวกเรารวมตัวกลับไปที อีกคร้วนี้ตีมันให้พังไปเลยข้าไม่ให้หมดแม้แต่โมโหสดก็จะมาไว้น่เจ้าโมโหแล้วบันดาทหารเข้าไปเจ้าจุน,นันทีเชื่อถ้อยคำของท่านเกวัตจึงได้เปลี่ยนเสียงเปลี่ยนใสเสียงชัยโยโหรอร,อรวมกัน,นเพื่อจะกลับเข้าที่ตั้งค่ายตามเดิมแต่เมื่อได้รับสั่งจากพระเจ้าจุนนทีให้กลับที่ไปที่ตั้งค่าย กองทัพก็เคลื่อนกระบวนกลับไปไม้จะจิงนิรัทมิถิลามหานครให้ได้จะตีให้แตกให้ได้เมื่อถึงที่ตั้งค่ายทหารเดียงร,รายรอบเมืองมิถิลามหานครแล้วตามแบบเดิมระเจ้าเจริญนีได้สั่งทัพถามเกวัตว่าอาจารย์เราจะทำยังไงต่อไปจึงจะเข้าไปในเมืองได้ ไอ้เมืองเราเนี่มันมีอาจารย์หอยๆแบบนี้มัหรเปล่าเนะเวลาคนอื่นเขาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ก็ติโนนตินี่ตินี่ตินั่นโอโตวิเศษแต่ว่าเวลาที่ตัวทําเองบ้านเมืองย่อยับไอ้คนประเภทนี้มันมีในเมืองไทยมาหรืเปล่าโลหลานที่รักถ้ามีแล้วก็จําไว้นะถ้าคนที่มีเลลาอย่างนั้นเกิดขึ้นจงอย่าคบ ลูกหลานที่รักจงอย่าทําตนเช่นนั้นต่อไปลูกหลานทุกคนที่ฟังอยู่เวลานี้จะเป็นผู้บริหารประเทศแล้วก็ข้าราชการเร็เวๆที่โกงที่กินของเหงื่ชาวบ,บ้านลูกหลานเห็นว่าเขาเร็วจงอยาเอาความเร็วมาเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติตามเขาไม่เช่นนั้นลูกหลานทุกคนจะกลายเป็นคนเลวไปด้วย เพรานั้นวาเล่าเรื่องต่อไปท่านเกวัดบรหิหิกราบทูลว่าขอเดชะมีวิธีหนึ่งคือให้ทหารยึดประตูไว้ทุกดันไม่คนในเมืองออกมาข้างนอกนี่ถ้าทำอย่างนี้ในหลายวันเข้าคนข้างนอกก็จะลำบากหมดแล้วก็คนข้านอกก็หมดกำลังใจ พอเข้ามันได้ออกไปได้ช่วยมันได้คราวนี้เราจะเข้าโจมตีได้โดยง่ายอ่าเป็นวิธีใหม่พระราชาทรงเห็นชอบในความคิดขอเกวัตบรหิตแต่ความจริงเขาก็คิดเก่งแต่ว่ามันเก่งเท่าไม่ไม่เท่าหมอสถจึงสั่งให้ทหารเข้าคุมประตูทุกด้านห้ามคนในออกห้ามคนนอกเขา้าห็นไหม เอาสดทราบความคิดนั้นจากราชบรุจารบุรุษเป็นแนวที่ห้าที่เขาเป็นเป็นมหาดเล็กไกลไกลพระองค์เขาทําดีนะไอ้คนเลวนี่เขาทําดีจะไปอยู่ที่ไหนดูนว่าเขาจะทําเป็นคนของบุคคลนั้นทําเพื่อชาติาศาสนามหากษัตริย์แม้แต่ในวัดในวาเวลานี้ก็มี ในวัดหลวงปู่เองยังมีเลยเขามาอยู่กันบ่อยๆทำท่าทางดีมันทีก็มีความเคารพนบนอมแต่เผลอไม่ได้พระเจ้าหายหมดเค่นั้นที่วัดหลวงปู่จึงไม่ยอมเผลอแต่ก็สักวันหนึ่งเราอาจจะพลาดท่าเขาก็ได้แต่ก็คิดว่าท่าสมบัติส่วนกลางคนทุกคนจะรักษาโดยชีวิตเหมือนกับรักษาประเทศ ถ้าสมบัติส่วนกลางต่างคนต่างถือว่าไม่ใช่ของเราเมินเฉยไม่ชาหรอกใจมันก็จะยาวไปถึงว่าประเทศชาติไม่ใช่ของเรานี่ในที่สุดเราก็จะเป็นขี้ข้าเขาหมดฉะนั้นขอบรรดาลลูกหลานทุกคนจงคิดว่าสมบัติส่วนกลางนั้นเป็นสมบัติของเราของที่ว่าเป็นของท่านราชการก็คือเป็นของภาษีก่อนที่เงินที่เราเสียไปเป็นของพ่อของแม่ของเรา เป็นของที่พวกเราทำขึ้นที่นั้นทุกสิ่งจะเป็นวัตถุก,ก็นดีแม้แต่ผื้นแผนดินก็นดีทุกตาตารางนิ้วที่เรานั่งนอนอยืนเดิงกันอยู่นี่อย่าลืมว่าเราเดินอยู่บนร่างกายในชีวิตในเลือดเนื้อของปู่ย่าตายายของเราต้นตระกูนที่ตันหามันได้ด้วยชีวิตร่างกายเราต้องต้อง,อง,องทอปทอมพื้นแผ่นดินที่เราเราเรา,เราเดินอยู่นี่มันสูงขึ้นมาเท่าไหร่ ราะว่าท่านอาชีวิตร่างกายท่านแรลกสมบัติให้เราไว้เน้นฉะนั้นผืนแผ่นดินของไทยทุกเขตทุกตาตางนิวจนึนถือว่าเป็นร่างกายของปู่ย่าตายายของเราเราจงอย่ายอมให้ข้าศึกล่วงล้ำเข้ามาแม้แม้แต่หนึ่งต,ตาตาดังสซนถ้าล่วงล้ำเข้ามาอะไรนั่นเราจะต้องยอมตายกันทั้งชาตินิว่าตามแบบฉบับที่เขาว่ากันมานะ แต่ตเรงปู่เป็นพระไม่อยากให้เรื่องอย่างนี้ม่เกิดขึ้นคอยเราสามมาคีกันไว้ถ้าเราสามมคคีกลมเกลียวกันไว้ข้าศึกทำอันตรายไม่ได้เราคุยกันต่อไปพัะอาจารย์รับบุรุษของนบมาของอโหอสถที่มีไว้กับพระเจ้าปัญญาธรรมธรรมทัต จึงได้คิดอุบายที่จะขับไล่ก่อนทัพปัญจาลนครให้แตกไปโดยไว้เห็นไหมนี่เขาไม่รอแต่คำรับสั่งเฉยๆเขามีปัญญาแต่คืนปล่อยให้ล้อมอยู่ทุกด้านนายเข้าก็จะเด็ดร้อนโอ้โหสดจริงแจ้งอุบายกับรามคนหนึ่งซึ่งพอจะเที่อเฉือไว้ใจได้ทั้งที่เป็นคนฉลาด ชือ่อว่าอนุเกวัตเกวัตเหมือนกันนะแต่อนุนี่แปรวัาน้อยเกวัตเล็กเมื่ออยู่สองต่อสองกับอนุกเกวัตท่านโมโหสดที่นี่พูดว่าท่านอาจารย์เพื่อเห็นแก่นรกขคัคนชนะละ้วแ,และก็ประชากรประเทศซึ่งกำลังจะถูกกองทัพปัญจานคะรล,ล้อมประตูวไว้ทุกท่าน ทำให้เว็นที่เดือดร้อนกับชาวเมืองเพื่อปลดเรื่องความเดือดร้อนนี้ข้าพเจ้าใคร่จะขอร้องท่านอาจารย์ช่วยทำการสักอย่างหนึ่งหวังว่าท่านอาจารย์คงไม่ขัดข้องถ้านุเกวัตจะยินถามว่าท่านมันฑิตท่านจะให้ข้าพเจ้าทำอะไรจะทำอะไรโปรดบอก จะทําทุกอย่างถ้าเพื่อชาติศาส,สนาพระมหากษัตริย์และปวงชนชาวประเทศของเราค้าพเจ้าพร้อมที่จะทําทตามด้วยความยินดีแม่น่าชื่นใจถ้ามาสวดยังกล่าวว่าขอบคุณท่านอาจารย์มากแล้วก็บอกอุบายที่จะดําเนินการในขั้นเป็นขั้นขั้นไปแกนุเกวัตวตลอดน <c oughs> ี่เป็นความเป็นความลับ ทานะาลูกแกวัดรับธรรมบายญของมโหสถแล้วมโหสถจึงพูดว่าท่านอาจารย์ท่านจะทนเจ็บเอาหน่อยได้ไหมถ้าจะมีการรุนแรงอะไรกันไปบ้างแล้วก็ขออภัยนะทั้งน,นี้เราทำกันเพื่อชาติเปน็นันว่าท่านเกวัดบอกตกลงมันจะเจ็บแล้วก็ขั้นตายยังทำได้ถ้าตายเพื่อชาติทำได้ ตายเพื่อคนสี่สิบสี่ล้านคนตายเพื่อชาติตายเพื่อกษัตริย์ตายเพื่อศาสนาถ้าจะตายเป็นเพียงคนเดียวแต่คอยคนสี่สิบสี่ล้านคนมีความสุขพร้อมจะตายนี่มันต้องอย่างนี้เป็นอนว่าตมันต้องอย่างนี้ท่านเยตอบว่าท่านบัณฑิตชีวิตข้าวเจ้าก็ยินดีจะสละได้มา จะว่าจะเจ็บนิดเดียวแม้จะตายยังสละแต่ขอฝากคนในครอบครัวเข้ามาเจ้าอย่าให้ลาบากเดือดร้อนกัแล้วกันถ้าโมโหสดก็รับอุปการะครอบครัวของท่าน,นุเกวัะทุกอย่างก็มไม่เป็นลายจานย์ถ้าท่านอาจารย์จะต้องเป็นอะไรไปก็คนในครอบครัวของท่านกระผมรับจะอุปการะทุกอย่างใจมีความสุข เรื่องกินเรื่องนอนไม่เดือดร้อนแต่พาตังที่จะใช้ให้เปล่าก็ไม่รู้ไปว่ารับกันแน่นหนาคนยมโหสถพูดอะไรใครเขาก็เชื่อเ็าทรัพย์สินมีมากเป็นอนันว่ามโหสถรับอุปการะครอบครัวอนุเกวัตเยี่ยงอนุกเกวัตที่เริ่มเลินทัอย่างที่ท่านอนุกเกวัตขอแล้วก็เริ่มบุบายตามแผน วันหนึ่งขณะที่กองทหารรักษาการของกรุงมิถิลาเผลอนะทานุเกวัตก็ปีนขึ้นไปบนกำแพงเมืองและก็หันหน้าไปทางกองทัพของบัญจาละนนครตะโกนว่าท่านทั้งหลายจงมารับของกินมีขนมปลาเนื้อโอ้เยอะแยะ ทางนี้มีเยอะจงกินให้อิ่มน้ำสำราญเถิดไม่ช้าก็อย่าตีมิเทลานครได้แล้วเมื่อตีได้แล้วจงจับวิพัเจวิเทาราชและมโหสถนั้นในปัญจาลนณครนี้จับแล้วจงฝัดสับฟันเป็นท่อนๆให้ตายแบบทรมานที่สุดนี พูดแล้วก็โยนขนมบ้างปลาบ้างเนื้อบ้างไปให้ทหารบัญจานนครโดยรอบทุกดันทาหารฝ่ายเราฝ่ายทหารนรสาการฝ่ายมิทธิาาลานครที่ไม่รู้บายผู้ายนี่เป็นความรับพอได้ยินอนุเกวัตพูดอย่างนั้นต่างก็โกรธขึ้นไปจับอนุเกวัตก็หน,นี นี้ไปทางที่ทหารที่รู้ายเพียงสองสามคนรู้กันไม่กี่คนนะเป็นความลับจริงๆทหารนีงจับตัวนุกเกวัตทุบตีด้วยซีกไม้ไผ่แทนที่จะค้อนตีเนี่ยเอาไม้ไผ่ตีเพราะรู้กันให้กองทัพพระเจ้าจนันรีเห็นรอยที่ตีปรากฏหลังอนุกเกวัตเล็กน้อยตีเป็นวิธีแต่ว่าตีให้มันเป็นรอยแก่เล็กๆ แล้วก็ดึงเสื้อผ้าขาดเป็นริเป็นรอยแล้วก็จับอนุกเกวัตใส,ส่เสลกเอาเชือกผูกโรยหย่อนลงไปข้างนอกไม่นี่ถ้าทำจริงๆมม่ต้องจับเวียงไว้ให้มันตายหงเลยแต่ว่านี่เป็นอุบายแต่ว่าถึงแม้จะเป็นอุบายตื่นๆบางทีข้าสิกคนนึกไปถึงไมนกันใช่ไหมใหาเชือกผูกโรยหย่อนลงไปข้างนอกนอกำแพงเมืองพร้อมกับคู่คามว่า ไอ้คนทําลายชาติเาะว่าไอ้เท่าไอ้เท่าเจ้าเล่ไอ้คนทําลายชาติทําลายประมหากษัตริย์ผู้มีคนชุบเลี้ยงเมืองมานไปพุทธมองไปปลนเปรยข่าศึกหัวเย้ฆ่าศึกมาจมตีบ้านเกิดเมืองนอนของเมือง มึงจงไปอยู่กับกองทัพของข้าศึกพระเจ้าจุนีสมทัต่มึงจะมาอยู่ที่นี่นี่ความจริงที่เรื่องจริงๆนะมันต้องตีทิ้งเลยแต่นเรื่องมันไม่จริงก็คําว่าไม่จริงหมายความ,มันเป็นเรื่องอุบายเมื่อนุกเกวัตถูกสายเส้นแหลกจ่อลงไปแล้วทหารของพระเจ้าจุนนีต่างก็พากันสงสารเขาเข้าใจว่าอนุกเกวัต ถูกทหารทรมานจริงๆจริงช่วยกันนําเอาจากเสื้ออกจากสลักแลานำไปถวายพระเจ้าจุลนีกราบทูลเรื่องราวให้สรงทราบพระเจ้าจุลนีจึงตัดถามว่าท่านชื่อไรมีความผิดสถานใดจึงถูกโยนมาวางที่นี่ ถ้าโนกเกวัตก็กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าชื่ออนุกเกวัตแมไม่เกเหมือนกันของเขาก็มีเกวัตอยู่แล้วข้าพระพุทธเจ้าเคยดํารงตําแหน่งเป็นมหมาหมัดในราชสํานักข้าวเจ้าวิเทหราชต่อมามาโหสถคิดกาเริบเสบสารหวังจะครองตําแหน่งของข้าพระพุทธเจา้า จิงได้ทูลยุยงห้พระเจ้าวิทหราชหาว่าข้าพระพุทธเจ้าคิดทรยศต่อแผ่นดินในที่สุดข,ข้าพระพุทธเจ้าก็ถูกถอดยศเป็นคนหาที่พึ่งไม่ได้มาเห็นมีโอกาสที่ดีที่กองทัพขององค์มาล้อม,อมนครไว้ชิ่นนี้ก็ดีใจจิงได้นำของมีของกินนมีขนมนมเนยปลาเนื้อเป็นต้นไปแจกจ่ายแก่กองทัพของพระองค์ เพื่อจะได้มีกำลังเข้าโจมตีกรุงิทิลามหานคร <c oughs> จับมโหสถคนร้ายตาัดทิศแต่ข้าพระพุทธเจ้าก็โทรทหารกรมงิทิลานครจับได้เขาทรมายฆ่าพระพุทธเจ้าต่างๆนานา,นาซึ่งทหารในกองทัพของพระองค์ก็ได้เห็นโดยตลอดฆ่าพระพุทธเจ้าหมดที่พื่ง จึงยจะมาขออาศัยบาร,รมีของพระองค์ปกครองปูกระหม่อมเลี้ยงดูข้าพระพุทธเจ้าวไว้สักคนหนึ่งเถิดพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าจะอาสาเป็นผู้นำทหารข้าพระองค์เข้ายึดแต่พระนครน,นี้ให้ได้ในเวลาเพียงเล็กน้อยแล้วข้าพระพุทธเจ้าเพราะว่าข้าพระพุทธเจ้ารู้ทางออกทางเข้าดีพระเจ้าข้าแม่ตัวน,นี้ เวลานี้ในพระราชฐานพระพราชาก็ดีในสนักนายจุตันตีก็ดีในหน่วยราชการก็ดีมีคนค่าสึกยานุเกวัตอยู่ในบ้านเราหรือเปล่าก็ไม่รู้หรืว่ามีคนคงฆ่าสึกอย่างคน็คโมหสดที่อยู่กับพระเจ้าจุลน,นีหร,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 รือไม่ก็ไม่ทราบลูกหลานที่รักฟังแล้วก็จํานะ ว่าอุบายของข้าศึกมันลึกลับซับซ้อนมากอย่าเชื่อใครง่ายๆอาศัยเหตุผลเป็นสำคัญพระเจ้าจุลนีทรงเชื่อสนิทในคำกราบทูลของอนุกิวัดให้ความจริงมหก็ไม่น่าจะเชื่อง่ายนะและประกอบกับคำกราบทูลของดหารของพระองค์ที่ได้เห็นด้วยอ๋อว่าเขาเห็นมาเนี่ยมันยืนยันกัน ที่ให้หการมานดนตลอดจนกระทั่งได้นำตัวกนุกเกวัเขมาเฝ้าทหารยืนยันว่าจริงไม่จ้าค่ะฝ่ายพระเจ้าจุน,นันท์จึงได้ตั้งอนุกเกวัฏให้ควบคุมกองทัพและพาณักของพระองค์แน่เอาละสิมาเหมาะแล้วอนุกเกวัฏจึงได้เรียกไปชมกองทัพแล้วก็ยืนขึ้นพูดอย่างสง่าว่าท่านทหารทั้งหลาย ขอให้พวกท่านจงปฏิบัติตามคําสั่งของข้าพเจ้าบัดนี้ข้าพเจ้าได้รับพระบรมราชโอ,องการให้นำทหารข้อนบัญจารณนครเข้าโจมตีกรุงมิถิลามหานครขอพวกท่านจงเตรียมพร้อมในบัดนี้โอ้โหเอากนแน่ดีนะน่าก็ยัพังทั้ม และนุเกวัตก็สอดใส่ดูทหารมิเรลามหานครดูพวกข้างบนนะมองไปมองมาว่าไอ้พวกเราที่มันอยู่ในหมู่นี่มันมีหรือเปล่าเรียกฝาในซ้ายซ้ายในขวาไมากว่าทหารกรุงมิตรลามานครทั้งคอที่ตั้งกองักสาการอยู่บนหอรบอ๋อเขาดูทหารข้างบนน่ะไม่ได้ดูพวกดีนั้นะดูดูข้างบน เม็็นทุกคนเตรียมการดีแล้วเชงสั่งให้กองทัพบ,บุกไปทางด้านที่มีคูน้ำใหญ่เห mm. ้หลงกลสิทหารก่อนหนะ้าก็ก็โจรลงไปในคูเสร็จถูกเจระเข้ตัวใหญ่ใหญ่ที่เลี้ยงไว้ในคูจำนวนมากกัดกินบาดเจ็บล้มตายไปไม่น้อยเอาละสิใครฆ่าใครกันละ่ะนี่แค่กุนบายนิดเดียวตัวน,นี้นะ เวลานี้เราก็โดนนลวงปู่ย่าพูดไปกล็ลาบากแห่งกองหนะัาสาการในอยมันหอรบก็ระดมยิงได้ธนูไม่ขาดสายกองหน้าล้มตายไปเกือบหมดส่วนกองหลังไม่กล้าลงไปต่างก็ทยอยกันถอยกลับเพราะกลัวจระเข้โดยวิธีนี้เกวะจะชนะได้แบบไหนบรรดาลูกรลูกหลานที่รักทั้งหลาย ละบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเวลาหมดแล้วก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ลูกหลานที่รักทุกคนและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทโดยทูลหน้าสวัสดี